สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องเฟิร์นนะคะ วันนี้นะคะ จะพามาดู
บริษัท
บริษัทโอวาทเมดนะคะ ได้ร่วมบริจาคสิ่งของให้กับทางสมาคมนะคะ มาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ส่วนมากจะเป็นอุปกรณ์ในการทำความสะอาดนะคะ
อ๋อ
ที่ทราบมาจะมีกระดาษทิชชู่แล้วก็น้ำยาล้างจานนะคะ
ทิชชู่
แล้วก็จะมี ข้าวสารอาหารแห้งที่ นายกสุชาติบริจาคมาเพิ่มเติมอีกนะคะ
ไม่ใช่มั้งอันเนี้ย
อืม
อันนี้ข้างในนี่เหรออันนี้ใช่
เดินนี่ค่ะ
ยาล้างจาน
อะไร ว่าอะไรนะ บอกว่าเพื่อเป็นสะพานบุญให้คนที่เดือดร้อน
ทางสมาคมนะคะเวลาได้รับบริจาคสิ่งของทุกอย่างเนี่ยค่ะ เราก็จะเป็นสะพานบุญในการบริจาคต่อไปนะคะ ก็อาจจะรวบรวมอะไรเงี้ยค่ะ แล้ว ถ้าจะมีสมาชิกท่านใดหรือว่าบุคคลภายนอกเงี้ยนะคะ ที่สนใจร่วมบริจาคนะคะ สามารถติดต่อทางที่สมาคมได้นะคะ หรือโทรมา 02-971-9727 นะคะ
ไม่หรอแต่
โทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะคะ
น้ำยาที่เป็นถุงนี่อยู่ในกล่องนี่เหรอ ที่เป็นถุงอะนะ
นี่ไงลุงมาพอดีเลย ลุง
ใช่ไหมที่มันเป็นน้ำยาสูตรกินสูตรโบราณนะ
กาแฟอะไรชงเยอะขนาดนั้นมันก็ล้นดิ
อ๋อ โอเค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 
หนูเธอ หนูไลฟ์สดต่อเดี๋ยวพี่ยกของแล้วหนูก็พูด
ครับ ฮัลโหลครับ
ตอนนี้เรากำลังจะยกของนะคะกำลัง ดูอยู่นะคะ
อ๋อ รถอยู่ที่ศูนย์เลยครับตอนนี้รถอยู่ในศูนย์ ครับ แต่จะไม่ได้ทันนะครับเพราะเครื่องมันยังลงไม่ได้เลยครับผม
ใช่อยู่แล้วมันใหญ่
อ่า
ครับ ขาว ใช่
อ๋อใช่ครับ
ของที่ได้รับบริจาคนะคะ
เอาไว้ก่อนไหม เรียงก่อนไหมไม่ต้องถ่ายนะต้องเรียงก่อนไหม
นี่เป็นของอย่างดีเลยนะคะ ของ 3M นะคะ
ต้องไว้ก่อนไหม
มันจะล้มป่ะพี่
อันนี้4 อัน แกะดูเลยครับ เป็นถุงนะฮะ
อ๋อ
นี่ครับผม เป็นตัวนี้นะฮะ
นี่นะคะ
เป็นตัวนี้นะครับ
เดี๋ยวให้พี่จวนดู
96 ถุงนะครับ
นี่นะคะ เป็นน้ำยาล้างจานของ 3M นะคะ อันนี้ยี่ห้ออย่างดีนะคะ สูตรมะนาวค่ะ
มีแค่นี้เหรอ
นี่ครับเยอะ อันนี้80
80 ออน
อะไรอ่ะ แกดู
80 ขวดครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดู
ค่ะ
ล้างเดี๋ยว12 12
นี่นะคะ จะเป็นแบบขวดค่ะ ของ 3M เหมือนกันนะคะ สูตรมะนาว ขวดใหญ่มากค่ะ มีทั้งแบบทั้งขวดทั้งถุงนะคะ
2 4 6
ไม่รู้ไงว่าของเขาอยู่ไหนบ้าง
อ๋อ
พิเศษนะครับ เป็นพิเศษ
เป็นของโลกก็จะรุ่น โอ้ร้อน
เออร้อนจัง
จะลังตัดเสร็จ
เกษตรเนาะ80ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ 80ค่ะ
แปด 80 ขวดครับ
อ่า
แบบขวดนี่ประมาณ 80 ขวดนะคะ
แล้วกระดาษสองลังครับผม
แล้วก็ดาษทิชชู่สองลัง
ถุงเท่าไหร่
ใช่ครับ
ถุง ถุงเท่าไหร่นะคะพี่บอล
แล้วก็จะเป็นกระดาษทิชชู่นะคะ2ลังนะคะนี่ค่ะ
น้ำยา
ถุง96
แล้วก็จะเป็นน้ำยาล้างจานแบบถุงเนี่ยกับ96ถุงนะคะ
กระดาษทิชชู่สองลัง กระดาษทิชชู่สองชั้นสองลัง
นี่นะคะ ของ River Pro นะคะ
กาแฟแดงพี่ต้องยิ้มลุง
อ๋อ เป็นกระดาษชำระแผ่น2ชั้นเลยนะคะ อย่างดีเหมือนกันนะคะ
โอ้โหเดี๋ยวเรามา
หมดแล้วเหรอ
บอกเลยว่าเดี๋ยวเรามาดูกันแค่
ประเด็นที่เท่าไหร่
แต่20ค่ะพี่
นะค่ะ เดี๋ยวยังไงเจ้าหน้าที่ขอตัวไปจัดส่งให้ก่อนนะคะ ยังไงไว้เจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ